ปั๊บนี่ไงครับมันต้องหลงครับ ว่าแล้วไงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเราจะมาเอา ขึ้นใส่ ตัวเสียงเล็กนะครับ สวัสดีครับผม พบกับผมเช่นเคยครับ ป่องนกเขาใหญ่ สายนกตำราหรือว่า สายสืบนกตำรานะครับ วันนี้ก็ออกไม้แถว แถวไหนแถวคลอง เปรมนะครับ ตัดเลาะทางรถไฟนะครับผม มาดู สืบหานกมงคลนกตำราเลี้ยงครับ นี่ก็มากับทีมงานอาจารย์นุกแล้วก็ อาจารย์เบียร์น้องใหม่นะครับ เพิ่งจะเข้ามา หัดต่อนกด้วยครับ ก็ต่ออีกซอยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ สัมภาษณ์นะครับถ้าไปเจอครับนี่ผมก็มากับเจ้าไม้ซับครับ ก็ไปเลยครับ ไปลุ้นครับว่าจะได้นกไปเลี้ยงไหมวันนี้ หาแล้วครับอย่างไวครับ ไวเกินครับ ไม่คู คูก่อนคูก่อนอย่าเพิ่งตี คูครับธรรมดาครับไม่มีอ่างครับ เสียงกลางครับเสียงนุ่มๆเออดูเล่นคารมก่อนเปิดคารมก่อน โอ้นกเยอะครับ โอ้ขึ้นจอมพะเนียดเลยนี่เป็นไงล่ะ อืมมาอีกตัวครับ โอ้เยอะแยะครับ ตัวเสียงเล็กครับ เพราะมากโอ้ยเหลียวมาแล้ว แขกไม่ได้รับเชิญมา มาแล้วครับ สองตัวสามตัวแล้วครับ ตัวนี้เสียงดีครับเสียงเล็กครับ เสียงเล็กเสียงดีมากครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับตัวนี้เสียงเล็ก นี่ครับมาแล้วครับ โอ้โหเสียงครับ เสียงได้ครับตัวนี้ครับ อืมอารมณ์ดีด้วยครับ โอ้โหครับสุดยอดครับตัวนี้ มีมีคารมครับ มีหนุนมีขัด หนุนขัดเปลี่ยนครับ มาลุ้นตัว ของ เสียงกลางเสียงเล็กครับ ปั๊บนี่ไงครับมันต้องหลงครับ ว่าแล้วไงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเราจะมาเอา ขึ้นใส่ ตัวเสียงเล็กนะครับ ไปครับรีบไปลงเดี๋ยวมันเห็น เอาครับลงมาแล้วครับ ดูตัวครับ พอได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเราจะ เอาขึ้น ใส่ ตัวเสียงเล็กนะครับคารมโอ้โหดีมากครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นนะครับ ไปครับเพื่อไม่การ เป็นการเสียเวลาครับ ไปลุ้นตัวเสียงเล็กครับ ไปครับ เหนียวเหนียว ไปแถวมันเลย ครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา พามาดูอาจารย์มาด้วยกันนะครับ ว่าได้เฉลย คนละกี่แต้มครับ ได้นก ดีๆไปเลี้ยงไหมครับ โอเคครับอ่า เริ่มจาก จานเบียร์ ก่อนครับ
เรียมาครับ
จานเบียร์เพิ่งมาต่อเป็น ครั้งแรกเนาะ เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกครับก็อยู่ใกล้ๆกันครับ ก็ คนคงไม่ต้องใช้คารมครับหน้าตาก็กินขาดแล้ว
เออหวานเจี๊ยบ
อันนี้เสียงไหนครับ
ไม่รู้ครับดูไกล
อยู่ไกลครับนี่ครับแต่สวยครับ มาพร้อมนกต่อครับลูกพัฒนาครับ เล่นดีครับ เอาลูก เอา นี่ครับผมเป็นลูกพัฒนานะครับ ก็ สุดยอดครับ อันนี้อากาศไม่ค่อยดีครับครับ นี่ครับขาประจำเราสวัสดีครับอาจารย์นพครับแหมมีแต้มเลยไปแอบมาตัวไหน
ครับสวัสดีครับ อ่าได้หนึ่งแต้มครับรอดแฮวครับผม
รอดเหี่ยวครับ โอ้ขาใหญ่ครับสวยครับ
สายใหญ่ครับประจำซอย
ทีนี้ เป็นไง
วันนี้อากาศไม่ค่อยดีครับ
โอ้
ต้องยอมรับสภาพอากาศครับวันนี้
อากาศไม่ดีเนาะ
ใช่ครับ
ครับแต่ยังดีได้แต้มวันสำคัญครับ
ครับ
เอาไปชำดูครับ
ลองดูเผื่อมันขึ้นครับผม วันสำคัญ
<laughs> ครับ โอ้ อันนี้ก็สายเมืองครับ รถเยอะนิดนึง นู่นครับยังไม่ยอมครับ ยังลุ้นอยู่ครับ ผมก็ได้หนึ่งแต้มครับเสียงกลาง
ครับ
เสียงกลางครับ เสียงกลางสร้อยก็ สวยๆครับ ก็บินมาคูคูคู คูอย่างเดียวครับไม่เปิดคารม โอเคครับ ก็ขอ ลาไปเพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
เอาแน่เลย เข้าไปก็ลำบากชิบหายแล้วนะเบียร์
ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ